เบื่อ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 กันไหมสาวๆ กับกางเกงยีนสีเข้มตัวเก่า เก็บไว้เนี่ยก็รกตู้ มาใส่สีใส่ไอเดียให้ยีนตัวเก่าสวยหวานกันดีกว่าค่ะ ด้วย trick สุดเก๋เปลี่ยนยีนสุดห้าวตัวเก่าให้สวยหวานพาสเทลจะออกเดทก็เดิน จะสวยใสก็เป๊ะเพียงมีอุปกรณ์เหล่านี้ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะนำน้ำร้อนเนี่ยใส่กะละมัง แล้วก็ใส่น้ำยาซักผ้าขาวประมาณ 4 ถ้วยตวงค่ะ หลังจากนั้นใช้ไม้กวนให้เข้ากัน แล้วเราก็นำกางเกงยีนลงไปแช่ ปล่อยทิ้งไว้เพียง 30 นาทีเท่านั้น ขั้นตอนต่อไปนะคะทำซ้ำเหมือนขั้นตอนแรกอีกครั้งค่ะ แล้วก็นำไปซักให้สะอาด แค่นี้นะคะ ก็จะเปลี่ยนยีนสีเข้มให้กลายมาเป็นสีขาวค่ะ ต่อมานำสีย้อมผ้าที่ได้เลือกไว้แล้วเนี่ยมาผสมกับน้ำร้อน ใช้ไม้คนจนเข้ากัน แล้วก็ได้สีตามต้องการ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะนำกางเกงยีนจุ่มแล้วก็แช่ลงในน้ำแล้วก็ใช้ไม้คนเป็นเวลา 5 นาทีค่ะนำไปซักให้สะอาดแล้วก็ตากให้แห้ง ว้าว มันเลิศมากค่ะ ประหยัดเงินในกระเป๋านะคะ แถมยังได้กางเกงสีหวานพาสเทลตัวใหม่ไปใส่ให้เก๋ชิลและก็ happy ค่ะ